ดึงออกมา ไว้ข้างหลังก็ได้ RA บวก RF เท่ากับ V 2อันนี้เท่าเดิม อันนี้งงไหม ไม่งงนะ
เออ
ก็คือแค่ดึงเนี่ยมันมีเหมือนกันใช่ไหมคะ ตัวแปรมีเหมือนกัน เราสามารถดึงออกได้ ถ้าสมมุติลองคูณกระจายเข้ามา มันจะได้เหมือนเดิมข้างบนเนาะ อ่ะ อยากได้ V 2ตัวเดียว ย้ายมาหารค่ะ เนี่ย นี่คูณอยู่ใช่ไหม ย้ายมาหาร ขอเขียน V 2ฝั่งนี้นะคะ ส่วนด้วย R A บวก R F อ่ะ เก็บไว้สมการที่1ถึงตรงนี้งงไหม งงไหมจ๊ะ
ไม่
ไม่งงนะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปเราจะคิดที่โหนด V1 นะ โหนด V1 อ่ะ โหนด V1 มีกระแสที่เกี่ยวข้องกี่ตัวคะ
สอง
2 ตัวถูกไหม
ตัว
ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน RA กับ RF เนาะ จริงๆแล้วมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งถูกไหม
ใช่
อ่ะ มีตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ high impedance เนาะ ก็เลยคิดแค่กระแสแค่2ตัวนี้ โอเคนะ อ่ะ พี่จะให้เป็นไหลเข้ากับไหลออกตรงนี้เนาะ
อ่ะ
อ่ะ ไหลเข้าคืออะไรคะ
I R A
I R
IRA เท่ากับ
I R
I out ละกัน อ่ะ IRF ก็ได้ อ่ะ IRA ในที่นี้คืออะไรคะ
V
ก็คือ
I ที่ผ่าน R A
อ่ะ VA ลบอะไร
R A คืออะไร
V1 ส่วนด้วย
ส่วน
RA
R A R A
เท่ากับ IRF V อะไรคะ
V หนึ่ง
V
V1 ลบด้วย
V out
V
V out
สอง
หารด้วย RF
R F
ถูกไหม อ่ะ ทำเหมือนเดิม เนี่ย ไขว้ขึ้นไป ไขว้ขึ้นไป จะได้อะไร ไขว้ขึ้นไปจะได้อะไรจ๊ะ จะได้ RF ถูกไหม VA ลบด้วย V1 เท่ากับ RA V1 ลบด้วย V out อย่างนี้งงไหม
อืม
งงไหมคะ คูณไขว้สองข้างขึ้นไป ซ้ายกับขวาเนาะ ถึงตรงนี้ใครงงบ้าง งงวะ นี่เพิ่งมางงตั้งแต่แรกอะถูกแล้ว อ่ะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ขออนุญาตมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ คูณกระจายขึ้นไปนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วกัน คูณกระจายขึ้นไปนะเอ้ยไม่ใช่คูณกระจายเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะได้เป็น RF VA ลบ RF V1 เท่ากับ RA V1 ลบ RA V out เห็นไหม
ไม่เห็นครับ
เห็นไหม
ไม่เห็น
เราอาจจะไม่ต้องใช้กระดานนี้ก็ได้นะ เอาขึ้นยังไงเอ่ย เอา